มาทำหมูกรอบกันค่ะทุกคน แม่จะบอกว่าขั้นตอนการทำครั้งนี้นะคะทำง่ายมากๆ ไม่ต้องอบ ไม่ต้องตากค้างคืนเลยนะคะ มาเรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำหมู3ชั้นหั่นเส้นของเรานะคะ มาต้มให้สุกนะ พอน้องสุกแล้วนะคะ ก็นำน้องมาจิ้มจิ้มจิ้มด้วยส้อมอย่างนี้นะคะ จิ้มให้พรุนเลย เมื่อจิ้มให้พรุนครบแล้วนะคะ ก็นำน้ำส้มสายชูนะคะ มาเทราดตรงที่เราจิ้มให้พรุนนะ หลังจากที่เราราดน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ ก็นำเกลือค่ะมาทาให้ทั่วน้องหมู3ชั้นของเราเลยค่ะ หลังจากที่อาบเกลือแล้วนะคะ ก็นำน้องนะหงายขึ้นเอาด้านหนังนะคะ แช่กับน้ำส้มสายชูไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากที่แช่แล้วนะคะ ก็นำน้องยกออกจากถาดนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงพักให้แห้งสนิทนะ หลังจากนั้นตั้งกระทะค่ะ แล้วก็เทน้ำมันให้ท่วมเลยนะ แบบในคลิปเลยจ้ะ แม่ขอเตือนไว้นะคะว่าระหว่างการทอดให้หาฝามาปิดหม้อด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนในคลิปเลย น้องน้ำมันกระเด็นทั่วพื้นบ้านเลยค่ะ แล้วแม่คิดจะเอาฝามาปิดอะไรตอนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เราทอดให้สุกพอประมาณนะคะ แล้วก็นำน้องหมูนะคะ ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะ แล้วก็เอาเฉพาะด้านหนังนะคะ ลงมาทอดให้กรอบแบบนี้เลยจ้า